อ๋อสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
อันนี้มาชมรถหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะพี่อยากมาดูรถกระบะนะคะ
อ๋อรถกระบะใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคไม่ทราบว่าคุณพี่จะเอากระบะไปใช้ทำอะไรครับผม
คือตอนเนี้ยคือพี่อยากจะใช้รถกระบะเหมือนไปขนของนะคะเพราะพี่จะขายของแล้วพี่ก็เลยอยากได้รถที่แบบไปขนของแบบค่อนข้างแบบเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อ อ่า
คนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาโอเคของที่พี่จะขนนี่เป็นพวกอะไรอาหารหรือว่าก่อสร้างอะไรอย่างงี้พี่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนพวกแบบเครื่องเขียนพวก gift shop พวกอะไรแต่ก็เป็นกระสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเรียกว่าแบกเป็นกระสอบดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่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 
โอเคแล้วมีแบบ ยี่ห้อไหนหรืออะไรที่พี่อยากได้เป็นพิเศษไหมครับ
คือจริงๆแล้วพี่ก็รู้จักรถกระบะไม่กี่ยี่ห้อนะแต่ว่าอย่างโตโยต้าเงี้ยพี่ก็
อืม
รู้จักแต่ว่า
อ๋อโอเคแล้วพี่คนถ้าเกิดสมมติอย่างนั้นนะผมมีตัวนี้อ่ะแนะนำเลยคือเพราะว่าเรื่องของการขนตัวเนี้ยเพราะว่าด้านหลังอ่ะมันมีตัวเสริมมาให้ละอ่ะเดี๋ยวผมแนะนำตัวนี้แล้วนะครับเป็นโตโยต้านะครับตัวนี้เนี่ยออกมาก็ยังไม่นานเท่าไหร่นะครับพี่คุณพี่ได้ตั้งงบอะไรไว้เท่าไหร่ไหมครับ
สี ค่ะ ค่ะ
ว่าอยากจะเป็นแบบสดหรือแบบผ่อนหรือตั้งงบไว้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ดี
คือตอนเนี้ยถ้า พี่ขอดูรถว่าถ้าเกิดเกิน500,000อะไรเงี้ยพี่อาจจะขอผ่อนนะคะ
อืม
อาจจะไม่ได้สดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคได้ครับถ้า
ค่ะ ถ้าตัวนี้นี่ตอนนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่อะคะ
โอเคก่อนจะไปคุยเรื่องนั้นก็อ่ะผมรู้แล้วว่าพี่เป็นยังไงงั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปคุยเรื่องของการสดหรือผ่อนเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำตัวรถให้ก่อนแล้วกันตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ยดีมากที่ผมแนะนำคือมันวิ่งมาแค่ประมาณ16,000โลเท่านั้นเองโอ้คือเรียกได้ว่าน้อยมากๆเพราะว่าอย่างออปชันหลายๆอย่างของตัวโตโยต้าเนี่ยมันก็สู้แบรนด์หลักได้เลยนะแต่ตัวเนี้ยมีออปชันหลายอย่างคืออยากให้มาดูตรงนี้ครับพี่คือในตัวของออปชันภายนอกอ่ะถ้าเราไม่ได้ใช้ในการ
ค่ะ
ขับขี่แบบส่วนตัวเท่าไหร่เนี่ยผมอยากแนะนำตัวนี้เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเราทำตัวนี้มาให้แล้วตัวคอก
อ๋อ
ใช่พอเวลาที่เกิดสมมุติแบบพี่เป็นขนของเนี่ย
ค่ะ
มันจะขนได้ปริมาณเยอะขึ้นพี่เชื่อไหมถ้าเกิดตัวนี้นะพี่ไปทำเองนะ หลายหมื่นนะบางทีอ่ะ
เหรอคะ
ใช่แต่ตัว
อ๋ออันนี้ก็คือให้ไปเลย
เนี้ยของเราอ่ะให้ไปเลยและสมรรถนะของตัวนี้นะดีมากเลยส่วนใหญ่คือถ้าวิ่งในเมืองนะพี่ประหยัดน้ำมันด้วยมันอยู่ที่ประมาณ100 กิโลเนี่ยพี่ใช้ประมาณแค่8
ค่ะ
ลิตรเท่านั้นเอง
ค่ะ
ถูกมากเลยนะกับสำหรับตัวแล้วก็ถูกและประหยัดสำหรับตัวรถกระบะตัวนี้เนี่ย โอเคเดี๋ยวลอง
แล้วรุ่นนี้เขาใช้มาหลายปีหรือยังคะเนี่ย
ตัวนี้ยังไม่นานเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมลองให้คุณพี่ดูตัวข้างในดีกว่าไหมครับ ข้างใน ตัวข้างในของเจ้าตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าสวยยังสวยงามอยู่เลยพี่ยังใหม่เอี่ยมอยู่และที่สำคัญนะออกมาปี 2021 เท่านั้นเองนะครับผมเรียกได้ว่าสภาพภายในนะผมอยากให้ดูเลยทั้งพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ power หน้าตัวหน้าจอตัวคอนโซลเรียกว่ายังได้รับการดูแลมาอย่างดีเยี่ยมเลยสภาพเนี่ยใหม่กริ๊กเลยนะครับผมตัวของเกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้ด้วยสะดวกสบายหลายคนที่เวลาขับขี่ในเมืองหรือแบบขนส่งเนี่ยโหใช้เกียร์ธรรมดานะเมื่อยมากเลยพี่ ส่วนตัวข้างหลังครับตัว cab เนี่ยพี่ ข้างหลังเนี่ยผมก็ต้องเรียกได้เลยว่าเปิดออกมาเนี่ยโอ้กว้างขวางเลยทีเดียวนะ ยกเบาะยกอะไรได้แบบดีเลยครับพี่เนี่ยกว้างขวางนั่งสะดวกสบายแถมถ้าเกิดอยากขนของใส่เพิ่มนะพี่
อือหือ
ข้างหลังตรงเนี้ย เราใส่ได้เพิ่มด้วยใช่หรือสายเครื่องเสียงหรือสายอะไรถ้าพี่ชอบซื้อเครื่องเสียงนะเครื่องเสียงตัวนี้ก็มีพี่เห็นไหมตัวลำโพงตัวอะไรเราแถมมาได้อย่างออปชั่นเลยพี่
อ๋อเป็นเบาะผ้า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือคร่าวๆประมาณนี้นะครับของตัวภายในตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเค โอเคพี่เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ดีกว่าว่าสภาพนี้ผมบอกได้เลยนะว่ายังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับพี่ อาจจะมีแบบฝุ่นอะไรสักเล็กน้อยแต่สภาพเนี่ยต้องเรียกได้ว่าโอ้โหยังโอเคอยู่เลย เจ้าตัวนี้นะครับคือต้องบอกพี่คือหลายๆคนเนี่ยเวลาที่เขาอยากจะไปซื้อในเรื่องของตัว Toyota เนี่ย
ค่ะ
ก็คือเขาเรียกว่าเขามั่นใจไม่แพ้แบรนด์หลักอย่างพวกแบบอีกประเภทหนึ่งเลยนะ เนี่ยผมอยากให้ดูนะพี่ถ้าห่วงเรื่องของการชนหรือว่าเรื่องอะไรเนี่ยเราดูได้จากพวกรอยน็อตอะไรพวกนี้เลยนะพี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเวลาถ้าเกิดสมมติมันชนมันยุบเข้ามาขนาดเนี้ยแล้วแบบล้อหรือว่าน็อตอะไรเนี้ยมันบิดเข้าไปอะพี่เรียกว่ามันดูออกง่ายเลยแต่ของเราเนี่ยเห็นไหมรอยยังแบบเหมือนใหม่เลยหรือจะตัวของเห็นไหมพี่ข้างบนตัวของเม็ดหรือว่าตัวของอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่า
คือบ่งบอกว่าไม่เคยชนมาก่อนอย่างเงี้ยเหรอ่
ใช ครับผมและถังรับ
โอ้ยอันนี้พี่ดูไม่เป็นเลยนะเนี่ย
ใช่เนี่ยผมให้พี่ดูตรงนี้พี่จะได้เผื่อแบบพี่ไปแนะนำเพื่อนหรือ
จะ ได้รู้เลยว่ารถเนี่ยไม่เคยถูกชนไม่มีประวัตินี้ใช่ไหมคะเอออันเนี้ยเออดีมากเลยค่ะ
ใช่ครับผม เนี่ย โอเคเนี่ยส่วนใหญ่ครับเวลาถ้าเกิดเราดูรถชนนะ
ค่ะ
เราไม่ต้องดูไปเยอะหรอกพี่เราดูด้านหน้าเพราะว่ารถชนส่วนใหญ่พี่มันก็จะชนด้านหน้าด้านข้างถูกไหมครับ
อ๋อ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบางคนกังวลว่าแบบเอ้ยมันจะชนถึงตัวถังหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดสมมติแบบข้างหน้าไม่โดนเนี่ยก็ไม่เป็นไรโอเคไหม
อืม อืมค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นที่เนี่ยเลขเพลทตรงเนี้ยก็สำคัญนะที่ดูได้เลยว่าตรงนี้คือการประกันเลยว่า ตรงไหมมีการ ตัวเลขเพลทตรงนี้ตรงกับเครื่องตัวถังหรือเปล่าถ้าชนมาบางทีเนี่ยเลขเปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้วครับผม
อ๋อจริงเหรอคะอุ๊ยอันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะเนี่ยพี่ไม่เคยรู้เลยเนี่ย
ใช่ เนี่ยหลายคนเขาไม่เนี่ยมันเป็น
หมายถึงเลขตรงเนี้ยจะต้องตรงกับตัวถังแสดงว่ารถเนี่ยไม่มีการถูกชนไม่มีการถูกเปลี่ยนมา
ใช่ครับผมโอเค
อ๋อค่ะ
เนี่ยคร่าวๆประมาณนี้ครับพี่เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับสนใจไหมครับคันนี้
ก็เออก็ยังดูใหม่อยู่เลยอะนะคะรถแล้วก็สวยด้วย
อืมและ
แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้น้องเล่ามาพี่ว่าเออมันก็ขนของแล้วได้อีตัวแถมด้วยพี่ก็ผู้หญิงพี่ก็ชอบนะตัวแถมตรงนั้น
โอเค
ค่ะ
กลับมาเรื่องที่พี่กังวลพี่เรื่องของการผ่อนเรื่องอะไรเงี้ยจริงๆแล้วถ้าพี่แบบเครดิตดีนะผมพูดตรงๆเลยทางเราจัดให้อย่างสบายแน่นอนที่สำคัญนะคันเนี้ยอ่ะผมให้ทายพี่คิดว่าเท่าไหร่
ก็ ใช่ ค่ะ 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 พี่ว่าคันเนี้ยไม่น่าเกิน600,000นะเนี่ย
ใช่พี่
ว่าพี่จะพอซื้อไหวไหม
ใช่คันเนี้ยอยู่ที่ประมาณ500,000กว่าเองนะพี่ที่สับถ้าพี่ไปซื้อมือหนึ่งนะเชื่อไหมคันเนี้ยประมาณ800,000ขึ้นได้มาซื้อที่เรานะพี่สภาพแบบนี้
อ๋อ มือหนึ่งพี่ไม่มีเงิน
ใช่สภาพแบบเนี้ย มือหนึ่งแต่ราคามือสองเห็นไหมลดไปตั้งหลายแสนพี่ประหยัดและที่สำคัญคือรถเนี้ยยังออกมาไม่กี่ปีเองพี่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
เนี่ย ตอนนี้ปี2013รถเนี้ย2019เองเรียกว่ายังใช้งานได้อีกยาวๆเลยพี่และที่สำคัญนะถ้าเกิดสมมติพี่สนใจตอนนี้นะเรามีโปรโมชั่นส่วนลดให้ด้วย
ค่ะ อือหือ
สนใจไหมพี่
รถเยอะไหม
รายละเอียดเนี่ยเราต้องไปคุยกันข้างในแล้วครับแต่ถ้าเกิดสมมติพี่ชอบ พี่ติดต่อมาได้ที่ผมนะครับเซลล์พัดลมโอเคยังไงเราไปคุยรายละเอียดด้านในกันดีกว่าว่า
ค่ะ ค่ะได้เพราะพี่อยากจะรู้ว่าพี่ต้องผ่อนเดือนเท่าไหร่พี่จะผ่านไหมอะ
อ๋อโอเคได้เลยครับงั้นเดี๋ยวเชิญด้านในดีกว่า
แต่ถ้าราคา500,000กว่านี่โอเคเลยนะ
โอเคครับ
เออ